ดีครับดองของเล่นมาอีกแล้วนะ ก็หลังจากที่เราไปหาพ่อหาแม่มาเราก็มาเริ่มคลิปใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ ไม่รู้มันเหลือครึ่งชั่วโมงอ่ะขับไปทันหรือเปล่าไม่รู้แต่ฝากทางสนามลงทะเบียนให้นะครับก็ได้เล่นกับพี่ก็ดีนะเพราะว่าได้รู้อยู่ว่า ตัวม้าที่เราเอามาเนี่ยมันแตกง่ายก็เลยเปลี่ยนคอมโบนะครับแต่ว่าเอามาแต่บิด ราเชษไม่ได้เอามาก็เลยต้องสลับกันเองภายในนะ ก็น่าจะตามนั้นแหละอ่ะโอเค ไปเล่นให้มีความสุขสนุกสนานนะครับเจอกันที่สนาม Dash X
กด Subscribe หรือยังนะ กด Subscribe หรือยัง กดให้หน่อยครับผมครับ
มาถึงห้างแล้วนะฮะ Big C นะ ไป เดี๋ยวไปจัดคอมโบอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ ค่อย ว่ากันว่า จะชนะได้สักกี่ตา ไป นี่มาอีกแล้ว คนก็ เหมือนจะ น้อยกว่าคราวที่แล้วเปล่าไม่รู้ แต่ก็ตามนั้นแหละมาแล้วก็คือมาแล้ว โอเคครับตามนี้ครับผมไปเริ่มถ่ายครับพอดีไม่มีตากล้องก็เลยถ่ายให้เหมือนเดิม
3-2 รอกรรมการเข้าน้ำสักครู่นะฮะ
เป็น วิสาดล็อตกับ อะไรไม่รู้ โอ้ วิสาดล็อตกับม้าแดง
สนาม2จะเป็นคู่ที่5นะครับ น้องมังกร คู่ที่5นะครับสนาม2
ก็เรียบร้อยลูกที่สอง ฟีนิกซ์วิงกับ ชาสเกล ปั่นโคตรนิ่ง โอ้ฟินิกซ์วิงตบชาสเกลไปแล้ว 2-1 ลูกที่3เป็นชาสเกลกับมาเปกัสซัส เอา โอ้ยขึ้นมาได้ เอาลงมาอีกรอบโอ้โห เป็น3-2เรียงเบใหม่แล้วก็
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับเนเน่แดนเอ็กกับเปเปอร์มัมนะครับเดี๋ยวรอสนามว่างนะครับ
เริ่มใหม่ วิสาดล็อตกับฟีนิกซ์วิง
เนเน่แดนเอ็กกับเปเปอร์มัมนะฮะ
วิสาดล็อตกับฟีนิกซ์วิงฮะไปฮะ โอ้ โอ้ยตีโอ้ยโอ้ยโคตรแรง แต่ว่าหมดแรงเองฮะเรียบร้อย
สุดหล่อ V2 นะฮะ
ถ่ายคู่ต่อไป
สนามที่2ได้เลย
ลูกที่หนึ่ง
พ่อน้องคานเร่กับเทพสรันสุดหล่อ V2 นะครับสนาม2ได้เลยครับ
โอ้เป็นม้ากับม้านะฮะ โอ้ยเอาขึ้นมาได้ แต่ว่าแรงหมดแล้ว
เทพสรันสุดหล่อ V2 อยู่ไหมครับ
โอเค 1-0 ดีนะไม่เสีย2ลูกที่2ปีศาจลอชาสเกล
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับดูเบลเดสเอ็กกับจีจีโนหนึ่งซิลแกงนะครับเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวรอสนามว่าง
เขาลงกันนิ่งมากเลย โอ้ย โอ้ เป็น 3-1 ลูกที่3ฮะฉลามกับ อะไรวะ ฉลามโอฟินิกกับ โอ้ไม่มีปัญหา โอ้โอ้3 เท่า ลูกตัดสินนะฮะ โอวิลอตกับชาสเกล โอ้ โอ้
สนามหนึ่งครับผม้
ถ่ายให
ฟ้ากับใครนะฮะฟ้ากับใครนะสนามหนึ่งเลย
เรียบร้อย อันนี้ลูกที่หนึ่งนะครับต่อไปเป็นลูกที่สอง พอดีไม่มีคนถ่ายก็เลยมายืนถ่ายให้นะฮะ ผมแข่งคู่สุดท้ายของอันนี้ เป็น Silver Wolf กับ Shark Scale เอ้ยไม่ใช่ Silver Wolf กับบริษัทรถ โอ้ยแตก เรียบร้อยลูกที่สามตอนนี้นำอยู่ 2-1 ฮะ
เอามาเล่นอยากขำ ซื้อมาไม่เล่น เฮ้ยแต่มันเล่นยากมากพี่ ดูคอมโบพี่ผมให้ซิ่งอยู่เลย
โอ้ยโอ้เบิร์ดไปแล้ว ถ่ายน้อยลงเพราะว่าทุกคนก็เอากล้องมือถือมาถ่ายนะครับถูกต้องแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะได้ดูเป็นหลักฐานกรรมการได้นะเพราะกรรมการไม่มีกล้องนะ โอเคใกล้ถึงผมแล้วลุย โอเคลูกที่หนึ่ง ชาร์กกับฟินิกวิง เฮ้ยเอาวะ เกือบโดน โอ้ยโคตรแรง พาสเกล วนรอบแต่ว่าฟินิกวิงก็หมุนรอบ
อย่างนี้แย่นะ
สนามที่หนึ่งนะฮะ
โอ้เรียบร้อย 1-0 ลูกที่สองวิลอต คนละละเช็ด โอ้ไม่แอร์ โอ้ปั่นโคตรเนียนเลย โอ้ สี รีชูดเอาใหม่โอ้บินไปแล้ว โอเค กระโดดข้ามด้วยโคตรเท่
ใจหาย
จะโอ้โอ้ จะเหมือนเดิมหรือไม่ สีแดง โอ้เรียบร้อยลูกที่สาม
ขอเล่นด้วยนะครับ
โอ้โคบอลว่ะ ว้า โอ้ โอ้ ลงเองซะแล้ว
คินสนามหนึ่งนะคิน และนะ
เรียบร้อยครับ ready set 3 2 1 go
ผู้ต่อไปเตรียมตัวนะครับซอฟ MC กับพ่อน้องเมียนะครับเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวรอสนามว่างนะ
แน่นอน
ครับผมเป็นฟิตเนสครับ เมนูสองครับผม ตายแล้วโชบีโชบี อาการง่วงนะจังหวะนี้
แตกแล้ว
นี่มันยาชั้นดี นะครับ โอเค ready set 3 2 1 go ชุดสามแล้วเรียบร้อยแล้วผมด้วยจะตีแรชเช่เป็นดีนะ
ลูกขยับทุกครั้งหนึ่งก้าวลูก อ้าว
พุ่งแสดงเลยนาฬิกาของผมโอ้ยแย่แล้ว
ปกติมันจะนั่นนะเรื่องแล้วของเราไปสะกิดไหมหรือไม่มี
สนามที่หนึ่งนะฮะ
เพราะมันเป็นเกียร์พี่เพราะแตะลายปุ๊บมันวิ่งเลย
สนามที่หนึ่ง
ready set ครับผม
ซอฟ MC กับพ่อน้องเนียนะครับซอฟ
3 2 1 go สนามแล้วเรียบร้อยครับ
MC กับพ่อน้องเนียสนาม
โอ้ยเกือบไป เกือบลงหลุมแล้วลูก
แต้ม
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับคุณสุชิกับน้องช้างนะครับเตรียมตัวนะครับสุชิกับน้องช้างนะครับ
ไม่ได้แล้วแต้ม
ไม่ได้ครับผม
ขอบคุณครับ
หลังๆเลยครับ
สุดท้าย เตรียมมาซะดิบดีแล้วอี CLOCK MIRAGE เสือกบินออกไป over อีกโอ้โห และอันสุดท้ายก็ดันแพ้เขาอีกโอ้โห stamina เจอ stamina ล้วนนะฮะ สนุกว่ะ แต่แพ้ว่ะทำไมต้องแพ้เลยวะไปเจอกันต่อ ขายให้คนอื่นอีกแล้ว ตัวเราทำไมแพ้ไว
เตรียมตัวครับ Ready set 3 2 1 go
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับ
สกอร์ปิโอกับชาร์คสเกล
น้องคาเร่กับเซอร์นะฮะน้องคาเร่กับเซอร์นะเตรียมตัว เดี๋ยวเราสนามว่าง
โอ้เอา ลูกที่สอง โอ้จะบ้าแทน กำลังใจหล่นพวบ
Ready set ผม 3 2 1 go แล้วเรียบร้อยนะครับผม
โอ้ มาเอามาสู้เขามา อ่อนแรงทั้งคู่ฮะ แต่ว่าหมาหนักกว่า โอ้เรียบร้อย เหมือนเดิมฮะเอาบรรยากาศไปส่งครับ บรรยากาศสนามแดชเอ็กนะครับวันนี้มีทั้งหมด48 รายชื่อ แต่ว่า เอ้ย48 คนนะ แบ่งเป็น2คู่นะครับ มันก็ได้อยู่นะประมาณนี้ประมาณนี้ กำลังดีกำลังมันตอนนี้ 4:22 น.ต้องรีบกลับไป แฟนหิวข้าวคืนต่อเหมือนเดิมไปฮะ
ทำไมต้องมีสอง มีสามไม่ได้เหรอ
แต่ว่าตอนนี้เช็คเบสก่อนนะฮะ ลูกที่หนึ่งเตรียมตัว
สนามหนึ่งครับผม ผักขิงไม่กินผักกับพอสเองไงนะฮะผักขิงกับนะครับ
ทำไมอ่ะ ไป
ผักขิงกับพอสเองไงสนามหนึ่งได้เลยครับ
พี่ต้อง Ready set 3 2 1 go ชุด
โอ้โคตรวิ่ง โอ
แค่นั้นหนักเบพ่อทั้งประมาณ
้
36.5 พอเป็นไปได้ สอน เรียบร้อยผม
โอ้สุดยอด ลูกที่สอง
มาแล้วแต่อารมณ์จริงแล้ว
ชาร์กเกลกับ
ผู้ต่อไปเตรียมตัวนะครับน้องวายุกับพ่อละลินครับ
ฟีนิกซ์วิง
น้องวายุกับพ่อละลินเตรียมตัวนะครับ
3 2 1 go ชุดสนามแล้วครับผม
โอ้โอ้พากันออก
โอ้ยจะออกเอ็กตีมแต่ไม่ออกครับ
โอ้ย สะท้อนแรงมาก
เรียบร้อยผม
โอ้ลูกที่สามวิลอต ว้าววิลอตโอ้โห
เตรียมตัวครับ
โอ้
ว้าว ไม่ใช่เฮงนะพ่อ เดี๋ยวครับ ready set ครับผม 3 2 1 go ชุด
ล็อกโอ้ โดดเองเลย ลูกที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่า2 ต่อ 3ตอนนี้ โอ้วิล็อตกับวิล็อตว่ะ
3 2 1 go ชุดสนามแล้วผม
โอ้ยโคตรสวยเรียบร้อยครับผมเกมเซต ก็ถ้าแพ้รอบนี้ก็คือเดี๋ยวกลับบ้านแหละนะครับเดี๋ยวดูสิว่าได้ไปต่อให้เมียด่าไหมหรือว่าจะกลับบ้านให้เมีย แค่งอนเฉยๆนะ มีความสุขจริงๆไป เดี๋ยวผมจะถึงแล้วก็เลยไม่สามารถถ่ายคู่คุณบอลกับคุณไควะได้ <laughs> แล้วล่วงอีก <laughs> เป็นลางแล้วอยู่ในวิดีโอด้วยเนี่ย นี่นะฮะคุณบอลนะฮะ เราคุยกันไว้ว่า หวังว่าจะได้เจอกันในรอบถัดไปนะเพราะว่าถ้าเขาชนะ ก็เข้ามาเจอคู่ผมถ้าผมชนะนะฮะไป ถ่ายได้เท่าที่ถ่ายนะฮะโอ้โหโคตรแรง โอ้โห โอ้ฟินิกซ์นี่มันจริงๆเลยว่ะแพ้สปินตลอดเลยฟินิกซ์อะ โอเคถ่ายได้แค่นั้นต่อไปตาผมแล้วไป
โรเบิร์ตและปิดครับ
ไม่ใช่ก็ ต้องเช้าสเกล
ไม่ตีกันหรอ
ไปต้อง
สนาม3ครับผมพ่อน้องเนียกับคุณคินนะฮะพ่อน้องเนียกับคุณคินสนาม3ได้เลยครับ
ได้ไง ได้ไง มันขอเปิด
ไม่เปลี่ยนมาเหรอเปอร์ ไม่เปลี่ยนเหรอ
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับดาต้ากับปรากนะฮะดาต้ากับน้องปาร์คนะฮะเตรียมตัวไว้นะครับ เตรียมตัวรอสนามว่างนะฮะ
มาสั่งข้าวเลย ยายจะไปใกล้กล้อง
สนาม2นะครับ
CLOCK MIRAGE
ดาต้ากับปาร์คนะฮะดาต้ากับปาร์คนะฮะสนาม 2ครับ
มันต้องชุดอัดเลยตัวเนี้ย ต้องชุดอัดเลย
3 2 1 go shoot
ตัวนี้คือตัวดูดหนี
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับกักกักกับน้องคันเร่งนะฮะกักกักกับน้องคันเร่งนะฮะเตรียมตัวไว้ครับ
ที่จริงมันแพ้
เดี๋ยวรอสนามว่างนะฮะ
ทำไมไม่ตี
ตีไม่ได้ตัวนี้ มันเป็นสาย stamina ซูเปอร์ยังพอว่าอยู่
โอ้โดนกด เท่าไหร่ฮะ
ตีได้นะ
ครบ3ลูกแล้วเรียกใหม่ใช่ไหมครับ
แต่มันยังไงแจกแต้มแน่
นี่ครับโซเบรดแล้วปิดครับ Ready set 3 2 1 go shoot โอ้ย โดนเขาเปลี่ยนออกนะฮะให้แบบกระแทก แล้วก็ กับ นะฮะลูกที่ขา เบรกแล้วปิดครับ
อันนี้มันต้องชุดยัด
เปลี่ยนบิดมามาทำไม
มันต้องชุดอัด
3 2 1
นะแอร์
แพ้เหรอ
แอร์
แพ้ก็แพ้
มาตัวนี้มันต้องชุดอัด
ยังไม่ทันลงพื้นเลยเลย
3 3 3ได้เลยครับกักกักกับน้องคันเร่งนะฮะ3 3ได้เลย
ต้องชุดอัด
Ready set ครับ 3 2 1 go shoot
คู่ต่อไปจะเป็น DD 687กับแดดร่มนะฮะเตรียมตัวไว้นะครับน้อง DD 687นะฮะกับแดดร่มนะครับเตรียมตัวไว้นะครับเดี๋ยวรอสนามว่างนะครับผม สำหรับใครที่ได้เหรียญสุ่มนะฮะมาสุ่มได้ที่จุดลงทะเบียนได้เลยนะครับ
โอ้ย งัดเข้าแล้วนะ
สนามสองนะฮะ
วันไม่แพ้วันนี้ชนะ
DD 687กับแดดร่มนะฮะสนามสองได้เลย
ร้อยสรุปแพ้ทั้งคู่ <laughs> ไม่ไเจอกันนะ <laughs> ตลกดีว่ะเอาโอเค เราไปแลกเหรียญกันนะ150 บาทได้ ลุ้น ชิ้นส่วนด้วยนะ ดีจะตายไป เรียบร้อยนะฮะ เราแพ้คุณแม่เปเปอร์นะคุณแม่เปเปอร์มามแล้วก็จับฉลากได้คูปองส่วนลดอีก50 บาท แล้วก็มีอยู่ที่บ้านอีก50 บาทนะ เดี๋ยวคราวหลังมาก็ใช้ลดค่า สมัครได้นะ ดีจะตาย โอเค วันนี้ก็ นาฬิกาเราชนะสักตัวปะวะ เหมือนจะไม่นะ ตัวครั้งแรกแพ้ Overheat ใช่ เฮ้ย Over Finish ใช่ครั้งที่สองโดนกดหัว ครั้งที่สามโดนกดหัววะทำไมวะ เออทั้งที่เจอ วิสาดลอตแท้ๆนะ เวอร์วิสาดลอตเจอซินเวอร์วูฟซินเวอร์วูฟแม่งตัวสูง อันนี้กดหัวไม่ติดแต่ว่าวิสาดลอตดัน ไม่เข้าใจ เออ แต่ว่าตามนั้นแหละ แพ้ก็คือแพ้นะ ไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน